สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนๆ ดีไอวาย นะครับผมวันนี้ก็จะพาไปดู บ่อน้ำนะครับผมที่ออกตลอดทั้งปีเลยนะครับนี่นะครับผมที่อยู่ที่หมู่บ้านชัปครกนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่นะครับผม น้ำตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับผมน้ำตรงนี้นะครับผมออกตลอดทั้งปีเลยนะครับ
อันนี้มันฝุ่นมีฝุ่นใช่ไหม
นี่นะครับผมน้ำใสมากโอ้เป็นน้ำใสมรกตนะครับผม
น้ำอ่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะครับผม
จะเห็นไหมมันมีครกอยู่ น้ำจะออกมาจากตรงนี้
ไหนครก อ๋อ ตรงที่ครกนั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่นะครับผมน้ำใสมากนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนโน่นหมู่บ้านกินทั้งหมู่บ้านใช้ทั้งหมู่บ้านเลย
อันนี้คือฝุ่นมาจากตรงนี้
โอ้นี่นะครับ เพื่อน เพื่อนเคยเห็นไหมครับผม บ่อน้ำนี้นะครับผมออกตลอดทั้งปีเลยนะครับผม นี่นะครับ มาไหว้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในวัดนะครับ
อ๋อ เนี่ยน้ำมัน
นะครับผมน้ำใสมากนะครับผมโอ้
เนี่ย ใช้ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อลงมาตรงนี้
นี่นะครับ ใช้รูปหัวหน่อย นี่นะครับโอ้สาธุ น้ำก็จะผุดขึ้นจากตรงนี้นะครับผมทั้งปีเลยแต่ว่าเขาไม่ท่วมออกมาใช่ไหม
อันนี้คือ ไม่รู้นะ
แต่ว่าถ้าหมดแล้วเขาก็จะขึ้นมาอีก
ใช่แต่ว่าเขาจะต่อมาให้คนใช้ตรงนี้
อ๋อหมายความว่าก็จะต่อ
เขาต่อท่อมาให้คนใช้ตรงนี้
จากตรงนี้ นี่นะครับผมเขาก็จะต่อท่อมาให้คนใช้ตรงนี้เนาะ นี่ครับตรงนี้ก็ใสมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม โอ้ ไอ ดื่มได้ไหมตัวนี้
ได้นะ
ดื่มก็ได้ใช่ไหมเป็นน้ำกินใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาใช้น้ำกิน
น้ำกินน้ำดื่มนะครับผมตรงนี้นะครับ โอ้น้ำใสมากนะครับ เขาใช้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผมเป็นหมู่บ้านชัปครกนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆครับ
อำเภอพระพุทธบาท
อำเภอพระพุทธบาทนะครับผม
ออกมาจากตรงนี้ไง
นี่นะครับ โอเค
มีเขาใส่ลูกแก้วเหรอมีลูกแก้วเหรอ
นี่โอ้นี่ครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ ในครกก็จะมีลูกแก้วนะครับผม น้ำออกมาจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมออกมาทั้งปีเลยนะครับผมไม่มีแห้ง แต่ก่อนชาวบ้านไม่มีน้ำใช้นะครับผมก็มาที่นี่มาเอาที่นี่ไปใช้ไปอาบไปกินใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับผมเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชมนะครับเพื่อนๆครับ
อันนี้คือศาลาเพิ่งทำใหม่
นี่นะครับผม ไหน อ๋อนี่นะครับผม
ประวัติซับครก
นี่ก็จะเป็นประวัตินะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ประวัติซับครกนะครับผมในอดีตชาวบ้านเจอแหล่งน้ำจากการพบสัตว์เข้าไปกินชาวบ้านจึงใช้ กะลาตักน้ำมาใช้เวลาผ่านไปทำให้หินบริเวณนั้นมีรูปร่างคล้ายครก ชาวบ้านจึงเรียกว่าซับครกนะครับ อีกตำนานหนึ่งการสู้รบระหว่างพระลักษณ์กับทศกัณฐ์พระลักษณ์ถูกหอก โมกขลักษณ์ เอาโมกศักดิ์เข้าที่ หน้าอก พญาพิเภกให้หนุมานไปอาศัยยาที่เขาสามยอดหนุมานต้องการสถานที่ปรุงยาจึงขุดหินเป็นรูปครกแล้วใช้อิทธิฤทธิ์ใช้หินจิ้มลงไป ในโขดหินเพื่อนำน้ำมาผสมปรุงยาจึง น้ำจึงไหลออกมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันบริเวณโดยรอบมีรูปร่างคล้ายครกจึงเรียกว่าซับครกและตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านซับครกนะครับผมนี่ก็จะเป็นประวัติของ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ